สวัสดีทุกท่านครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับได้มาทำตอนกิ่งมะละกอนะครับบางคนจะสงสัยว่าเอ๊ะมะละกอทำไมต้องตอนกิ่งตอนตอนทำไมนะฮะ เหตุผลและคำตอบของการตอนกิ่งมะละกอคือนะครับหนึ่งเขาจะไม่กลายพันธุ์นะครับ สองนะครับ ระยะเวลาในการที่เราจะปลูกนี่ก็จะ สั้นขึ้นหมายถึงว่าเขาจะออกลูกเร็วขึ้นนะครับถ้าเกิดว่าเราใช้เมล็ดมามันอาจจะทำให้ใช้เวลานานขึ้นนะครับสองข้อเลยครับ ข้อที่สามนะครับจะทำให้ต้นเตี้ยนะครับ ซึ่งต้นพันธุ์ของเขาจริงๆแล้วต้นสูงต้นใหญ่นะครับ เห็นไหมครับต้นสูงแล้วพอออกลูกมาเป็นปัญหานะครับ คือต้นนี้ลูกดกครับ เห็นไหมครับ พอลูกดกปุ๊บนะครับไม่กิ่งไม่สามารถที่จะรับน้ำหนักได้ต้นก็เลยหักก็ต้องตัดทิ้งไปนะครับ วันนี้ผมก็เลย หลังจากที่ต้นหักนะครับต้นแรกก็ขึ้นหน่อมาแล้วผมก็เลยจะมาตอนกิ่งเพื่อที่จะนำไปปลูกนะครับเอาละเราจะมาดูวิธีการตอนกิ่งกันนะครับ ส่วนในเรื่องของ เอ่อ ดิน ดินแล้วก็ขุยมะพร้าวที่เราได้เตรียมไว้นะครับก็เหมือนกับสูตรที่ผมได้แจ้งให้ ลงให้ท่านได้ดูแล้วนะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ แช่สิ่งที่เราแช่ข้างในก็จะเป็นพวก มีกะปินะครับมีเครื่องดื่มชูกำลังนะครับแล้วก็จะมีดิน ส่วนหนึ่งแล้วก็จะมี ขุยมะพร้าวอีกส่วนหนึ่งนะครับอันนี้คือถ้าท่านอยากจะรู้ว่ามีอะไรบ้างก็ย้อนกลับไปดูในวิดีโอซึ่งจะอยู่ในท้ายวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูนะครับแล้ววันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับได้มาตอนกิ่งนะครับ เอาละนะครับก็วิธีการนะครับเดี๋ยวผมก็ต้องหาที่ตั้งกล้องก่อนนะฮะ อ่าเราจะต้องหามีดมามาตัดเดี๋ยวผมจะต้องตัดให้ดูครับแล้วหลังจากนั้น อ่าค่อยเป็นไปตามสเต็ปถ้าจะถือกล้องแล้วก็ถ่ายไปด้วยคงจะไม่ได้นะครับเดี๋ยวผมต้อง เอ่อหามีดนะครับได้ มาตัดตัดบริเวณบริเวณเนี้ยนะครับ ตัดเฉียงประมาณสักเอ่อ สามสิบถึงสี่สิบห้าองศานะครับโดยประมาณนะครับเฉียงลงมานะครับแล้วก็เมื่อเฉียงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราพยายามที่จะทำให้มีร่องนะครับร่องบริเวณนี้นะครับ อาจจะใช้ไม้เรือหรือใช้อะไรเหน็บลงไปก็ได้นะครับเอาเดี๋ยวผมจะทำให้ท่านดูก่อนนะครับ ครับเมื่อเราได้ตัดนะครับตรงนี้นะครับ ย้อนแสงนะครับตรงนี้นะครับตัดไปนะครับจากนั้นเราก็หาไม้เนี่ยเสียบลงไปที่เพื่อที่จะให้ได้เกิดช่องว่างนะครับตรงนี้เอียงประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้าองศาแล้วแต่นะครับแล้วแต่ท่านจะตัดได้นะครับ เอาเหน็บเพื่อที่จะให้เกิดช่องว่างถัดจากนั้นครับเราก็ จะนำขุยมะพร้าวที่เราได้เตรียมนะครับตัดนะครับ ครับทีนี้เราก็จะมาตัด ขุยมะพร้าวที่เราได้แช่น้ำไว้นะครับน้ำตัวนี้ก็จะเป็นน้ำพวก เป็นน้ำ กะปินะครับกับเครื่องดื่มชูกำลังแล้วก็ผสมน้ำแล้วก็แช่ลงไปครับก็จะมีดินอยู่นะครับ ตัดตัดออกเพื่อที่จะเอาไปใส่ทางนู้นนะครับ การตัดมันก็แล้วแต่ว่าท่านจะเลือกแบบเฉียงเฉียงมาด้านนี้หรือจะตรงก็ก็แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะครับแต่ว่า สไตล์ผมมันก็จะเป็นแบบผ่าผ่ากึ่งกลางนะครับถ้าเป็นการตอนแบบมะละกอนะครับผ่าตรงกลางหรือจะเฉียงก็ได้ครับแต่ว่าตรงนี้เราจะเอาเป็นแบบ เฉียงอย่างนี้แล้วกันนะฮะ นะครับ ทีนี้เราก็จะเอาไปทาบกิ่งมะละกอนะครับซึ่งตอนนี้ผมถ่ายให้ท่านดูไม่ได้พอเสร็จแล้วผมจะให้ท่านดูอีกทีนะครับ ครับกิ่งแรกนะครับก็ได้นำขึ้นมามัดเสร็จเรียบร้อยแล้วอาจจะดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็ไม่ได้อยู่ที่ว่าจะสวยมากน้อยแค่ไหนนะครับมันจะ ขึ้นอยู่กับว่าการตอนกิ่งนั้นจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะมาดูประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ว่า เมื่อผ่านไปแล้วหนึ่งสัปดาห์เนี่ยผลจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะตอนเพิ่มอีกกิ่งหนึ่งนะครับ ครับวันนี้เราก็ได้ตอนมาแล้วสองกิ่งนะครับอ่ากิ่งนี้นะครับ นะครับ วิธีการตอนก็คือเราจะต้อง ตอนจากปลายลงมา จะต้องไม่มากเท่าไหร่นะครับประมาณหนึ่งฟุตหรือฟุตครึ่งก็แล้วแต่นะครับ พอเราไปปลูกมันจะทำให้ ลูกออกเร็วนะครับแล้วก็ไม่กลายพันธุ์นะครับอันนี้เป็นพันธุ์ลูกใหญ่นะครับซึ่งผมก็ได้ถ่ายไว้ตั้งแต่ตอนต้นมาเปรียบเทียบให้เห็นว่าทำไมผมต้องมาตอน ต้นนี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผ่านไปสัก สองสาม วันเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่ารากจะงอกตอนไหนเมื่อไหร่ยังไงนะครับแล้วก็เมื่องอกเสร็จแล้วเราไปปลูกแล้วผลจะเป็นไงบ้างนะครับคลิปนี้คงจะแค่นี้ครับการตอนกิ่งมะละกอเพื่อที่จะ ให้ลูกออกเร็วแล้วก็ต้นเตี้ยนะครับแล้วก็ไม่กลายพันธุ์นะครับโอเคนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ